มีพี่ที่รู้จักอยู่ที่ทำงานคนนึงนะคะ จากเดิมที่พี่เขาดูมีผิวแบบมีสิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอยู่ดีก็คือเฮ้ยทำไมแบบดูผิวหน้าดู bright ขึ้น แล้วก็ดูสิวน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยถามพี่เขาค่ะว่าเอ้ยพี่เขาไปใช้อะไรมา มันวาวมากๆเลยนะคะ ผิวมันจะดูชุ่มชื้น แล้วก็แบบกระจ่างใสขึ้นนะคะ รอยสิวก็คือแทบจะไม่มีเลยนะคะ ก็หลักๆนะคะก็คือจะมีผิวเป็นสิวบ้างนะคะ ก็คือแล้วแต่เนาะพอหลังจากเป็นสิวอะค่ะ มันก็จะชอบทิ้งริ้วรอยเอาไว้อะค่ะ จะเป็นพวกรอยแดงจากสิวอะค่ะ แล้วก็บางครั้งก็จะมีเป็นเหมือนกับว่าผิวแห้งนะคะ โดยเฉพาะแบบช่วงหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีพี่ที่รู้จักอยู่ที่ทำงานคนนึงนะคะ ก็คือจากเดิมที่พี่เขาดูมีผิวแบบดูมีสิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอยู่ดีก็คือเฮ้ยทำไมแบบดูผิวหน้าดู bright ขึ้น แล้วก็ดูสิวน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยถามพี่เขาค่ะว่าเอ้ยพี่เขาไปใช้อะไรมา พี่เขาก็บอกว่าพี่เขาใช้ Y8 อะค่ะ ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้จักนะคะว่า Y8 คืออะไร แต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสนใจมากอยากลองใช้ค่ะ ค่ะหลังจากที่ใช้ก็รู้สึกว่ามันวาวมากๆเลยนะคะ ผิวมันจะดูชุ่มชื้น แล้วก็แบบกระจ่างใสขึ้นนะคะ รอยสิวก็คือแทบจะไม่มีเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ สิวมันก็ไม่ขึ้นมาที่ซ้ำๆรอยเดิมที่มันเคยเป็นด้วยค่ะ ก็เลยอยากจะแนะนำนะคะครีม Y8 นะคะ เพราะ Y8 ได้รับ cert ผลลัพธ์ระดับโลกค่ะ รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะสำหรับครีมตัวนี้ค่ะ